สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีพี่น้องเราทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องวุฒิชัยอะไหล่ยนต์วุฒิชัยของถูกเช่นเคยนะครับอ่ะวันนี้ผมจะพา เอฟ ซี เราพาพี่น้องเรามาดูนะฮะรถตกถนนนะครับ เป็นรถ ที เอฟ อาร์ เครื่อง เก้าสิบ เป็นแคปนะครับคันนี้คือ เอ่อพอดีมีพี่น้องเราโทรบอกผมว่ารถคันนี้ตกถนนแล้วก็จอดไว้นานแล้วนะฮะ เจ้าของเขาอยากขาย ผมก็เลยบอกว่า ราคายังไงเป็นยังไงมั่งอะพี่เขาก็ส่งรูปมาให้ดู ผมก็ซื้อทางโทรศัพท์นะ แล้วก็ผมเลยอ่ะเอามาเลย เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าจะได้อะไรบ้าง ช่างบางหาแบตเตอรี่มานะ กำลังให้ช่างบางหาแบตเตอรี่ครับ แล้วเรามาลองดูว่ารถคันนี้ที่ผมซื้อมาในราคา สามหมื่นห้าพัน บาทเนี่ย ผมจะได้อะไรบ้างนะครับ ในรถคันนี้นะที่ซื้อมา สามหมื่นห้าพัน เนี่ยนะ ผมจะได้อะไรบ้างนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ที่แน่ๆเบื้องต้นเดี๋ยวมาดูก่อนนะฮะ อ่ะเดี๋ยวดูด้านหลังก่อน อ่า มีเป็นแม็กไลเนอร์นะครับ กระบะหลัง เอ้ากระบะหลังถือว่าโอเคอยู่นะบัง ใช้ได้อยู่ อ่ะที่แน่ๆได้กระบะหลังครับพร้อมแม็กไลเนอร์นะฮะ นี่แม็กไลเนอร์ยังสวยๆอยู่เลย ได้กระบะหลังพร้อมแม็กไลเนอร์นะครับ ที่ได้นะ เบื้องต้น
แม็กครบหมด
แหนบครบไหมบัง
แม็กครบไม่ได้อะไรหมดว่าสวยเนี่ย
แหนบ ดุมได้ดุมล้อ อ่าประตูฝั่งนี้ใช้ได้นะถือว่าโอเคประตูฝั่งนี้นะครับ
โอเคพอผ่าน
อ่า ประตูฝั่งนี้ถือ
ถือว่าแม็กครบสี่ใบ
ล้อแม็กครบสี่ใบอ่ามาดูเครื่องกันครับมา
ถือว่าได้เนี่ยยังไม่ครบเนี่ยนะ
ล้อแม็กได้อยู่ใช่ไหมบัง อ่ะมาดูมาดูเครื่องครับมาดูเครื่องครับทีนี้อ่ะ วันนี้ฝนตกรินรินหมดฝนนี่ผมก็จะเทปูนแล้วนะ
นี่โอ้เครื่อง
โอ้เครื่องสวยมาก
สวยจริงเนี่ย
โอ้เครื่องสวยสุดๆเลยบัง
โอ้โห จอดทิ้งไว้เฉยๆนะเนี่ย
เครื่องสวยมากเป็น power
เดี๋ยวพลิกน้ำมันเครื่องก่อนครับผม
นะครับ อ่าได้ได้ชุดพวงมาลัย power กระปุกพวงมาลัยเป็นอะไรไหมเนี่ย ไม่เป็นอะไรนะครับกระปุกพวงมาลัยตัวตั้งเลยเยอะด้วยน้ำมันเครื่องเป็นไง
มันเครื่อง
อ่าโอเค
ขาดครึ่งลิตรครับผม ก็ถือว่ามันอย่างนั้น
อ่าเดี๋ยวเรามาดูกัน
แน่นอนนะครับ
นะครับว่าเปิดออกมาแล้วสภาพอย่างเงี้ยนะฮะที่เขาจอดทิ้งไว้ประมาณ สามสี่ ปีเนี่ย ก่อนที่เขาจะขายจะขายออกเนี่ยอ่ะดูน้ำมีไหม
เติมน้ำก่อน
อ่าโอเค เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า สภาพอย่างนี้สตาร์ทมามันจะติดไหมเดี๋ยวให้บังหาแบตเตอรี่ก่อนครับ บังเติมน้ำครับ เติมน้ำก่อนหม้อน้ำรั่วไหม หม้อน้ำไม่น่าจะรั่วเลยได้หม้อน้ำเอ้าเออคันนี้ซื้อสามหมื่นกว่าบาทนี่ จะคุ้มอยู่นะจะได้อยู่ครับจะคุ้มอยู่แต่เรามาฟังเสียงเครื่องก่อนว่าจะเป็นยังไงนะฮะ เออ
โอเคถือว่าไม่รั่ว
ถือว่าไม่รั่วใช่ไหมอ่าหม้อน้ำถือว่าไม่รั่วครับเต็มนะครับนี่เห็นไหม น้ำไหมครับ เนี่ยเต็มแล้วถือว่าหม้อน้ำไม่รั่วหม้อน้ำผ่านได้หม้อน้ำด้วยนะครับ ก็คือคำว่าได้ของผมก็คือได้ขายเป็นอะไรไม่ได้ขายเป็นเศษเหล็กไง กระปุกพวงมาลัยชุด power ถือว่าได้นะ นะ วงพวงมาลัยไม่ผ่านครับแตกแล้วไม่ผ่านก็น่าจะแต่ก็จะได้พวกเรือนไมค์คอนโซล พวกคอนโซลคอนโซลอะไรได้อะไรนิดๆน้อยๆนะฮะเดี๋ยวให้ช่างบางสตาร์ทดูก่อน เดี๋ยวช่างบางเอาแบตเตอรี่มาก่อนครับ มาสตาร์ทฟังเสียงกันครับว่าคันนี้ที่ซื้อมาเนี่ยมันจะคุ้มไหมนะฮะ <laughs> แต่ผมว่าคุ้มแล้วแค่เปิดดูผมก็รู้ว่าคุ้มครับคันนี้ ไม่ขาดทุนแน่นอนมีกำไรนะครับคันนี้มีกำไรยอมรับเลยว่ามีกำไรนะครับ เพราะว่าเครื่องสวยนะครับได้เป็น power แล้วก็กระบะหลังแม็กไลเนอร์ก็สวยสนใจตัวไหนทักมานะครับโทรมานะฮะถ้าอยู่ไม่ไกลก็วิ่งมารับของได้เลยแต่ถ้าอยู่ไกลก็เป็นอุปสรรคหน่อยนะฮะ โอ้ รู้เรื่องครับเดี๋ยวช่างบางเอาแบตเตอรี่กันช่างบางแบตเตอรี่มาวางดิ เสียงจะเป็นยังไงนะครับ รอก่อนแป๊บหนึ่งครับผมอ่ะเดี๋ยวช่างบางแบตเตอรี่มาวางก่อนครับเอาแบต
เอาอยู่คันนี้ล่ะ
เอาลองดูสิ
ผมสอบมาจากคันนี้
ใส่แบตลูกแรกครับลองดู
นั่นวะ แต่ว่าต่ำก็แห้งแล้วมึงกันเพราะใดมันอาจจะอืดจอดสี่ปี
ไดมันอาจจะเสียบ่
เออไดสตาร์ทนั้นอาจจะอืดนะมัน
ใส่แบตไปแล้วอาจจะพ่วงลองพ่วงยี่สิบสี่ดูสิบาง อ่านี่ครับเอาแบตเตอรี่มาลองยี่สิบสี่ดูนะครับ ว่าเสียงมันจะเป็นยังไงนะฮะ เพราะว่า บางครั้งเขาจอดนานนะครับจอดนานแล้วก็แต่ที่แน่ๆ เครื่องมันหมุนได้อยู่นะบางเนาะ ไม่น่ามีปัญหาอะไรครับ แต่ถ้ามีปัญหาก็ไม่มีอะไรยุ่งยากนะครับก็ถอดมาดูครับแค่นั้น แต่ว่าเดี๋ยวเราจะกระตุ้นนะฮะกระตุ้นเอ่อ ไดสตาร์ทก่อนแล้วก็พอสตาร์ทติดปุ๊บจะลองหมุนพวงมาลัยดูว่า power มันทำงานไหมนะครับเดี๋ยวเราดูเบื้องต้นว่าเราจะได้ชุดปั๊ม power เหมือนที่เราพูดกันเบื้องต้นคลิปไหม <laughs> ดูสภาพครับตกถนนนะฮะคนขับไม่เป็นอะไรครับหัวแตกหัวแตก <laughs> คนขับหัวแตกนะบัง <laughs> คนขับหัวแตกครับเซ็นเอกสารให้อยู่เลยคนขับนะฮะ เอามาครับ เอาว่างใส่ระบาดนี้คนน่ะ พลาดใส่
ว่ามัน เนี่ยมันบวก
แบตเตอรี่ก็ใหญ่ครับแบตเตอรี่ใหญ่กว่าคนอีก
นี่
ฮอดบ่ล่ะ
เออว่างนี่จบแล้ว
ฮอดอยู่มันบ่เอา แบตซ้อนแบตครับมาดูช่างชาติครับสตาร์ทครั้งแรกเป็นไง
อาการ
อาการเป็นแบบไหน
มันนั่น ไปจึ๊กไปแล้วมันดีดกลับครับ
จึกระดีดกลับ
อ่าคล้ายๆว่ามันไปไปต่อบ่ได้
ไปแล้วดีดกลับ แบตเฮาบ่ถึงบ่คือจังได
จะว่าว่าสิลองเด็ดใหม่อีกลองเบิ่งครับ
ถ้าว่าอาการที่เจ้าเว้านี่มันก็ยังอาการเขาเวียงขาดนี่ดินี่ มันก็บ่น่าเป็นไปได้นะ
ครับมันก็บ่มีเสียงหยังนะ
บ่มีเสียงที่จะคอเวียงขาดไหม
บ่เรื่อง
จึกแล้วมันดีดกลับ
ครับ
จึกแล้วมันดีดกลับอ้าวเดี๋ยวหาแบตแรงๆมาลองดูอีกครั้งหนึ่งครับเป็นอะไรก็ให้มันเป็นไปเลยครับไม่กลัวครับ เพราะว่ายังไงเราก็จะถอดรื้ออยู่แล้วคันนี้ อ่ะมาเดี๋ยวรอแบตกับ ให้เขาหาแบตก่อน <laughs> หาแต่แบตอยู่เบิดมือเบิดคำอยู่เนี่ยเดินหาแบตกันไหมครับ <laughs> กำลังสั่งแบตมาเพราะว่าเมื่อวานสั่งมาห้าลูกก็ใส่รถไปแล้วนะครับคันนี้ก็จะใส่ให้ลูกค้าครับคันนั้นอีกนะครับ แล้วก็อีกสองคันอยู่ปั๊มน้ำมันนะฮะแล้วก็รถบัสอีกที่ใส่แบตส่งลูกค้าแบตเรามันสั่งมาแล้วมันก็หมดไปด้วยอ่ะ <laughs> สั่งมาอีกน่าจะถึงพรุ่งนี้ครับแบตครับ เดินหาแบตอีกแล้วอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันอาการที่มันหมุนชึกแล้วก็ดีดกลับชึกแล้วดีดกลับเนี่ยเป็นเพราะอะไรเดี๋ยวเอาแบตแรงๆมากระตุ้นให้มันหมุนอัดครั้งเดียวเลยเป็นอะไรก็ให้มันเป็นไปเลยครับไม่กลัวครับ เพราะว่าดูแล้วผมดูองค์ประกอบด้านโดยรวมแล้วน่าจะเกือบเกือบได้ทุนแล้ว <laughs> มาลุ้นเครื่องให้เป็นกำไรครับทีนี้ อ่ะ โอเคเดี๋ยวเขาหาแบตก่อนกำลังเดินหาแบตนะครับ ครับ ขนาดใส่แบตเตอรี่ไปเนี่ยทีนี้ไม่ขยับเลยครับ
พ่วงไหม
เดี๋ยว
พ่วงเสียบงัด
ก็คือปรึกษากันแล้วครับว่าจะถอดไดสตาร์ทออกมาแล้วมาลองดูนะครับถ้าไดสตาร์ททำงานแสดงว่าข้อเหวี่ยงขาดจริงนะครับ <laughs> เอามาดูครับทีนี้ลากไปแล้วครับ จะถอดไดสตาร์ทแล้วครับถ้าไดสตาร์ททำงานแสดงว่าข้อเหวี่ยงขาดจริงนะครับ มันอาจจะเป็นในลักษณะรถมันเอียงตะแคงข้างเนาะคิดคิดไปอีกมุมนึงอ่ะแล้วทีนี้น้ำมันเครื่องมันขาดแล้วข้อเหวี่ยงมันทำงานมันก็เป็นไปได้ที่มันจะขาด ข้อเหวี่ยงขาดมันก็มันเป็นไปได้ยากแต่ว่าก็จะลองดูก่อนครับมันจะเป็นยังไงเอา เอาขอวิธีนี้อีกวิธีนึง
เปิดสวิตช์ขึ้นไป เปิดสวิตช์ไปหก
อ่าเดี๋ยวจี้ตรงครับทีนี้หันมาจี้ตรงครับทีนี้ เอามา
ครับกี้กับหัวแล้วผมกี้กับบัว
เอามันจะเป็นไปได้ไหม
คำเขียนดูดิ
เอา
เนาะคือซ้ำบ่เห็น
มันต่ำสุดมันอยู่ใส่เลยเนาะประมาณมันหลอกไอ้พ่วงใส่มันมันตัวแจ็คพอต
มันหลอกไปพ่วงใส่
เออ
เอาจะได้ไหม
โอ้โหมันอยู่ทางในนี่นึงมันน่ะ
หาไม่เห็นบ่นี่
นั่นล่ะ
มันเป็นไดตัดนี่นี่
ได้รับกัน
ถอดได้บ่
ต้องบ่ได้มันอันสายมันกลับกัน
สายมันกลับกัน
ในเจ้าบอกว่า
ต้องถอดไดสตาร์ทออกมาบ่
มันรับกันแล้วใส่พ่วงล็อกกันหัว
เอาสรุปแล้วถอดไดสตาร์ทครับมาง่ายดี
อืม
สรุปแล้วถอดไดสตาร์ทเลยเอามา ในที่สุดก็มาถึงมือช่างทอนครับ ช่างทอนครับตอนนี้จะทำอะไรครับขั้นตอนอธิบายให้ฟังหน่อย
เดี๋ยวจะถอด หมุน
จะถอดอุ้มลมเหรอ
ถอดใบพัดออกแล้วก็
ถอด ถอดใบพัดแล้วก็หมุนเครื่องดูก่อน
เครื่องดูก่อนครับ
ว่ามันลูกสูบติดไหม
ใช่แต่ไม่น่าติดหรอกผมว่าเนี่ย
อ่า ไม่น่าติดใช่ไหมครับต้องถึงมือช่างทอนครับแต่ไอ้ว่าอยู่นี่ไอ้ว่าไดสตาร์ทห่างวะ
มีส่วนเนี่ย
แต่ว่าเพื่อความชัวร์เขาถอดไอ้เดี๋ยวเราจะถอดไอ้ใบพัดกับอุ้มลมหม้อน้ำนะครับแล้วเราจะหมุนข้อเหวี่ยงดูถ้าข้อเหวี่ยงยังหมุนปกติ นะฮะไม่ติดไม่อะไรเราก็จะถอดไดสตาร์ทออกมาเปลี่ยนแต่ถ้าหมุนข้อเหวี่ยงแล้วติด ไม่ต้องถอดไดสตาร์ทให้มันเสียเวลาครับ <laughs> เอาไปตัดอย่างเดียวเลย
เลย
<laughs> นี่ครับจะเอาตามสูตรช่างทอนครับว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวรู้เรื่องครับผม ถอดแล้วครับเริ่มถอดนะครับ อ่ะสรุปเป็นไงครับช่างทอน
นี่มีลูกบล็อก
ฮะ
มีลูกบล็อกของ
เอาบ่มีลูกบล็อก นี่เฮ็ดจังไดบ่นี่
เขาเกียร์ยกยกขึ้นหมุนเอาเลยหมุนล้อ
ห่วยให้มาเฮ็ดหลายรูปแบบสิวะอาจจะยกขึ้นเอาทำไงเอาลองลองดูดิ อ้าวเอาดูดู ดูครับก็คือเพราะว่าเครื่องอ่ะเขาจะสัมพันธ์เกี่ยวกับเฟืองท้ายใช่ไหมครับแล้วช่างทอนจะเอาทางลัดครับ เข้าเกียร์ปุ๊บ แล้วไปหมุนล้อครับ ถ้าล้อหมุนได้แสดงว่าได้ถ้าล้อหมุนไม่ได้ก็แสดงว่าไม่ได้ครับช่างทอนจะเอาแบบนั้นครับทีนี้ มันเป็นทางลัดอีกมุมหนึ่งอ่ะ อ่ะ ขึ้นแล้วครับ หมุนนะเนี่ย
พ่อพ่อพ่อ
อ่ะ โอเครู้เรื่องครับได้แล้วทีนี้ครับมา
โอเค
เข้าเกียร์
เดี๋ยวนั่นก็ได้สมมติ
ปั๊บอ่าจะหมุนแล้วครับ
แม่
ปิดปิดนะท่อนปิดนะ
เอาเข้ากลางขยับ
เขาเขากลางบ่หมุนโมเมนต์ระเบิดท่อน
เพราะมันหนืดอยู่ก็เข้ากลางบ่ขยับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาจับลืมไปจับล้อกันเอา
อ่าเอาจับไปเด้อ
เอาจับล้อฝั่งหนึ่งครับอ้าวบางมองเข้ากลางหมุนบ่
บ่ติง แต่ดึงไว้บ่ติงแล้วทับกัน
<laughs> รอดยากใช่ไหม ลูกสูบติด
จับมือฉีดเลยนะ
ถอดหัวฉีดครับเอา
น้ำมันแช่ไว้เลย
เอาน้ำมันใส่เอาถอดหัวฉีดครับเอาน้ำมันใส่ครับ ถอดหัวฉีดแล้วสตาร์ทมึงให้มันดันไหมอ่า
มัน
รวมไปเลย
อ่าให้มันบ่มีแรงอัดมันจะเป็นแบบไหนเอาเดี๋ยวดูครับถอดหัวฉีดก่อนครับโอ้ หลากหลายครับนี่แหละครับรถซากครับมันเป็นอย่างนี้แหละครับถ้าเจอคันที่มันดีมันก็ดีไปครับถ้าเจอคันแบบนี้ก็แบบนี้แหละครับ <laughs> มา อ่ามาถึงขั้นตอนเดี๋ยวนะช่างบางนะที่ช่างบางถอดออกหมดแล้วครับ
เข้าผมโยก
ถอดหัวฉีดถอดอะไรออกหมดเดี๋ยวมาดูครับว่ามันเป็นอะไรนะฮะ ที่เราสันนิษฐานว่าลูกสูบติดอะไรเนี่ยมันไม่ใช่ครับ
มันไม่ติดน้ำ
เอาลองดูดิ ดูครับ
ลังไว้
ดูนี่นี่
ออกเนี่ย
เออมาแล้วขยับแล้วครับ
ขยับทุกสูบเลย
ขยับแล้วขยับแล้วเดี๋ยวให้ช่างบางจัดการครับ แล้วเรามาดูกันว่าสภาพแบบนี้
เนี่ยออกหนึ่งสองครึ่ง
เออ อ่ามาแล้ว
น้ำใกล้สิบแล้ว
เริ่มจะหมดแล้วครับเริ่มจะหมดแล้ว
ใกล้สิบแล้ว
จะมาดูฝั่งนี้ครับ โอ้
เอาแรงๆ
โอ้ยมันก็จะถึงว่าแล้วบ้าง
เอาแรง
มองให้นี่นี่นี่ มันพุ่งออกมาตรงนี้
มันจะแน่
ตรงหัวฉีดเลยนะ
มันจะไปข้างด้วยเดี๋ยวมันดันกัน
อ่าเอาบังเอาให้มันหมดพอหมดแล้วเดี๋ยว ใส่ประกอบหัวฉีดประกอบอะไรเข้าไปแล้วมาสตาร์ทดูนะครับ
ได้ละ
อ่าจะหมดแล้วครับจะหมดแล้วครับหมดแล้ว
อยากให้ดีติดเครื่อง เอาทางจุดจุดจุดออกก่อน
บ่มันแมนบ่ล่ะมันจิบน้ำมันเบิดตี
เติมใหม่
อ่ะเดี๋ยวให้ช่างเดี๋ยวให้ช่างบังหมุนไล่ให้มันเรียบเสร็จสับเรียบร้อยแล้วเราประกอบแล้วมาสตาร์ทดูกันครับผม อ่ะมาครับหลังจากที่ อยู่ตรงนู้นย้ายมาตรงนี้แล้วก็ย้ายตรงนี้ <laughs> ย้ายสี่ครั้งแล้วครับมา
เอาตัวนี้ลืม
บังโทรเรียกผมขึ้นมาจากหลังร้านนะครับบอกว่าเครื่องติดแล้ว
เครื่องสองพันห้าแล้ว
เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันครับ
เครื่องคัสตอม
เนี่ยถอดล้างไล่ระบบสรุปก็คือ รถน่าจะโดนแล้วก็คว่ำแล้วก็น้ำมันเข้าไปค้างอยู่หัวลูกสูบใช่ไหมบัง
ใช่ครับผมใช่ครับผม
มันก็เลยติดเหมือนลูกสูบติดก็เลยบังเอ่อก็เลยใช้วิธี ถอด
หรือ
หัวฉีดแล้วก็ดันน้ำมันออกแล้วมาลองประกอบสตาร์ทดูครับทีนี้มาฟังเสียงกันอ่ะบัง เอาดิ
ครับผม
บังบอกว่าเครื่องดีนะเดี๋ยวมาฟังกันนะฮะ เออเครื่องดีจริงๆเว้ย
ห้ามจอด ปล่อยเดิมเลย
เออ เดี๋ยวประกอบ ไอ ดี ให้มันเรียบร้อยนะบังนะ
ครับผมยังไม่เงียบ
กว่าจะติดได้ครับสันนิษฐานกันไปต่างๆนานาอ่ะดับซะ
บอกเลยนะครับผม
กว่าจะติดได้สันนิษฐานกันไปข้อเหวี่ยงขาดมั่ง ไดสตาร์ทพังมั่ง
ชาร์ปบ้าง
แล้วชาร์ปมั่งอันสุดท้ายก็คือก็เลยโทรไปถาม
หรือว่า
ในหน้า คนที่เขาซื้อรถคันนี้ให้ผมนะ
รถ
เขาก็เลยบอกว่ารถมันตะแคงตะแคงนะครับตะแคงข้างอ่ะ โดนตะแคงมาผมก็เลยช่างทอนก็เลยสันนิษฐานว่าน้ำมันอาจจะ กลับมาแล้วมาค้างอยู่หัวลูกสูบกลายเป็นลูกสูบติดแล้วทีนี้ก็เลยเปิดหัวฉีดออกสตาร์ทไล่ก็เป็นจริงตามนั้นสรุปติดแล้วนะฮะก็คือตัวนี้ เนี่ยเหมือนที่เล่าให้ฟังซื้อมาราคานี้จะได้อะไรมั่งก็เรียบร้อยครับกว่าจะติดเดี๋ยวยังไงจะตัดถอดแยกอะไรใครสนใจตัวไหนมาคุยกันนะครับตัวนี้นะฮะ อ่ะ โอเคเดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้วฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยวุฒิชัยอะไหล่ยนต์วุฒิชัยของถูกถูกจริงการันตีจากผมวุฒิชัยอะไหล่ยนต์นะศูนย์ แปด เจ็ด เก้า ห้า หนึ่ง เก้า สอง สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า หก หก สี่ สาม แปด สอง หก วุฒิชัยอะไหล่ยนต์กาฬสินธุ์ชื่อนี้มีแต่คำว่าถูกขอบพระคุณทุกท่าน มากๆครับ เออ ควันไม่มี